Price is set at 500 baht. We would like to remind you all that all the funds earned will go to charity.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มประมูลเคส iPhone ที่ออกแบบโดยคุณไบรท์และคุณเนสนะคะ ราคาเริ่มต้นจะตั้งอยู่ที่ 500 บาทค่ะ เอาของ ค่ะ เอาของคุณเนสก่อนนะคะ
ค่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นที่ 500 ค่ะ
เริ่มต้นที่500 บาทค่ะ เงินทั้งหมดนี้นะคะ เราจะนำไปให้มูลนิธิใช่ไหมคะ
ใช่และถูกต้องแล้วค่ะค่ะ
ไปร่วมทำบุญใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นงาน handmade สำหรับเนสเลยนะคะ ครั้งแรกของชีวิตกับการ ลงมือละเลงประดิษฐ์เคส iPhone นะคะ อันนี้เป็น iPhone 5 ค่ะ
ค่ะ แบบนี้ไม่มีแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่สามารถทำได้อีกแล้วค่ะ ด้านข้างมีลายด้วยนะคะ ระบายสีเองด้วยค่ะ มีคำว่าเนสมี หมายเลข7ด้วยนะคะ มีผีเสื้อด้วยค่ะ ใครสนใจประมูลไหมคะเริ่มต้นที่500 บาทค่ะ
ค่ะ มีลายเซ็นของพี่เนทด้วยนะคะ แล้วก็
มีลายเซ็นด้วยนะคะ
500 บาทครั้งที่หนึ่งนะคะ
นู่นนู่นนู่นยกมือแล้ว
ไหนขอดูมือหน่อยค่ะ 500 บาทตรงนั้นนะคะ
500 บาทค่ะ
ค่ะ มีใครมากกว่านี้ไหม
เท่าไหร่คะ1,100นะคะ1,100
1,057
1,057 บาท
ค่ะ
1,057โอเคค่ะ1,057ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
มีสูงกว่านี้ไหมคะ อันเดียวนะคะ
มีสูงนี้ไหมคะ
มีอันเดียวนะคะ
อันเดียวในโลกนี้เลยนะคะ จะไม่มีอีกแล้วนะคะ1,057ค่ะ ครั้งที่หนึ่ง
2,057แล้วค่ะ
นู่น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 
2,057 แล้ว
2,057แล้วนะคะ
1,075ค่ะ
2,057ค่ะ
2,000หรือ1,000คะ
อ๋อ2,057แล้วค่ะ ฝั่งนู้นแล้วค่ะ 2,000อ๋อค่ะ
เบอร์นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่2,057นะคะ อยู่ที่2,057ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
มีใคร สนใจอีกไหมคะ
2,557ครั้งที่สองนะคะ
ยกมือเลยค่ะ ยกมือมีไหมเท่าไหร่คะ
4,000นะคะ 4,000
4,000นะคะ 4,000
4,000ค่ะ
4,000มีใครเอาสูงกว่านี้ไหมคะ
4,000นะคะ
4,000 4,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
มีใครสนใจอีกไหมคะ
4,000ครั้งที่สอง
ข้างหน้าค่ะ
5,000ค่ะ5,000
5,000ค่ะ
5,000ครั้งที่หนึ่ง
5,057 ค่ะ
5,007นะ
ค่ะ5,057ค่ะ
5,000 5,057 บาทนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
7,057 บาทค่ะ
7,057 บาทค่ะ มีสูงกว่านี้ไหมคะ 7,057
มีสูงกว่านี้ไหมคะ
ไม่มีแล้วนะคะ อันเดียวในโลกเท่าไหร่คะ
9,057ค่ะ
9,057
ว่าจริงเคสไอโฟน รู้สึกดีใจจัง
9,057ครั้งที่หนึ่งนะคะ
มีใครอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ10,057ค่ะ10,057นะคะ
ซาร่าตื่นเต้นมากนะคะซาร่าตื่นเต้นมากค่ะ
ความโลภเริ่มมาเยือนความโลภเริ่มมาเยือน เอาอีกไหม
10,057 นะคะ มีใครให้สูงกว่านั้นอีกไหมคะ
10,057 ครั้งที่หนึ่งค่ะ
เค สนี้นะคะมีแค่อันเดียวในโลกนะคะ ไม่มีใครสามารถจะได้เคสนี้อีกแล้วเพราะในสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวค่ะ มันพิเศษสุดๆเลยนะคะฮัลโหลอย่างนี้สวยงามมากใครสนใจอีกไหมคะ10,057มีใครให้สูงกว่านั้นอีกไหมคะ
10,057ครั้งที่สองแล้วนะคะ
2แล้วนะคะ
10,057ครั้งที่สามค่ะ
เอ๊ ยินดีด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้ชนะการประมูลด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ใช้ด้วยนะคะไม่ต้องอายค่ะ กลัวอายจังเลย
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะคะตรงนี้เลย
เป็นเคสที่สวยงามมากค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะถ่ายรูปค่ะ ทางนู้นด้วยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆฮะสำหรับเคส อันเดียวในโลกโหแล้วต้องประมูลด้วยโอเค
อันโหอะไร
ราคาเริ่มต้น500 ค่ะ
เอาครับสำหรับเคสอันนี้นะฮะ เป็นเคสที่ ได้รับการประดิษฐ์โดยไบร์ทชิ้นเดียวในโลกครั้งแรกในโลก แล้วก็ไม่คิดจะประดิษฐ์อีกแล้ว เป็นเคสที่หาดูได้ยากมากครับผม เพราะว่ามีรอยเท้าไบร์ทติดอยู่
เล็กไปไหมอ่ะ
เอาเล็กไปเหรอ มีลายเซ็นประทับด้วยนะครับผมแสดงความเป็นเจ้าของ
อ่า
ที่ซิพิเศษสุด บรรยายสรรพคุณแตะที่นี่ มันสามารถว่าถ้าคุณเอาไปใส่ปุ๊บคุณไม่รู้วิธีใช้มันมีบอกตลอด ครับผม สำหรับเคสนี้ฮะ500ครับผม
เริ่มประมูลเลยค่ะ
นะครับ
เริ่มเลยค่ะ
เอาละค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
เท่าไหร่ฮะ1,057
1,057อีกแล้วนะคะ 1,057ค่ะเท่าไหร่คะ
ครับผม
2,555 ค่ะ
2,555
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ2,555ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกมันเศษทั้งนั้นเลยเนาะ
3,000 ค่ะ
3,000
3,000 แล้ว
3,000 มีใครสูงกว่านั้นอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
4,575 ค่ะ 4,575 แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ 5,555 ค่ะ
5,555 ค่ะ
5555เลยนะคะ
1,500
6,500 ถ้วนค่ะ
6,500
6,500ทุก
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
ข้างหน้าค่ะ
7,777 นะคะ
7,777 ค่ะ เลขสวยมากค่ะ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครสูงไหมคะ
เท่าไหร่คะ
8,500 ถ้วนค่ะ
8,500 8,500 ค่ะ
8,500นะครับ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครไหมคะ อันนั้นชูป้ายหรือยกมือคะ
ครับ
อ๋อชูป้าย
แต่ละคนพัดกันเป็นแถบๆแล้ว
9,500 ค่ะ
9,500 9,500 นะคะ
9,500
9,500 มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครให้อีกไหมคะ มาอีกเลยค่ะ
9,700 ค่ะ
9,700ถ้วนค่ะ
9,700
ค่อยๆกระดึบ
มีใครสูงเท่าไหร่คะ 10,057 บาทนะคะ
10,057 บาท
10,057 บาท
มีใครสูงกว่านั้นอีกไหมคะ
มีอันเดียวนะคะ อันเดียว
อันเดียวในโลกนะคะ มีลายเซ็นด้วยนะคะ
10,057 บาทค่ะตอนนี้
10,057บาทครับ
ชูค่ะ ชูด้วยค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ครั้งที่หนึ่งมีใครสูงกว่านี้ไหมคะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครั้งที่สาม
เย้
เชิญค่ะ
เชิญครับผม
รับมอบ
หลังจากเอาไปใช้แล้วเราไม่มีการรับคืนนะครับ
เคส iPhone <laughs> ถ้ากาวหลุดเหรอคะ ติดเอง
กาวรถติดเองครับ <laughs> ขึ้นมาเลยครับ
เอ๊ะปรบมือค่ะ
อันนี้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
มายินดีค่ะถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ต่อให้โซมยังไงตอนนี้ไบค์ก็ดูสวยแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบ คุณคุณไบร์ทกับคุณเนสมากนะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
Certificates. Next, we would like to invite Dr. Daryl Macer on stage to present the UNESCO Youth Peace Ambassador Certificates to Bright and Nest.
ค่ะต่อไปขอเรียนเชิญดร. Daryl Macer ขึ้นมามอบประกาศนียบัตร UNESCO Youth Peace Ambassador ให้กับคุณไบรท์และคุณเนสด้วยค่ะ
And to close this wonderful event, we would like
ไบเนตรักใครรักไบเนต แล้วไบร์ทกลับยังไงลูก โอเค โอ้ย ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย มานี่
ทีมงานขอบคุณนะคะ ทีมงานขอบคุณนะคะ